สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันช่อง konary วันนี้จะมา EP 5 รีวิวบ้าน ซึ่งพี่ได้พูดไปเยอะมากเลยว่ามันจะรีวิวอะไรบ้าง แล้วก็มาใช้ของนี่ต่อเป็นเวลา 10 นาทีมีแล้วนะ อย่าลืมไปใช้นะ โอเค อย่างแรกที่เราจะบอกคือ ห้องน้ำชั้นล่าง ที่พี่บอกไป ห้องน้ำชั้นล่าง ห้องเก็บของชั้นล่าง แล้วก็ห้องเก็บของชั้นบน แล้วก็ห้องครัว เริ่มที่ห้องน้ำชั้นล่างก่อนเลยลุย โอเค นี่ก็เป็นหน้าตาห้องน้ำของเรา อันนี้มีไฟ เปิดมาทุกคนรู้ นี่คือสภาพเราค่ะ โอเค ตรงนี้ มาเริ่มตรงนี้ก็จะเป็นหมวกอาบน้ำ มีแก้วน้ำ และอันนี้เป็นหนูทดลอง คือน้องนะครับ จะถ้าใส่อ่ะ มันจะตัวใหญ่ขึ้นใส่ในน้ำนะทุกคน พี่ก็ไม่รู้ว่ามันซื้อที่ไหนเหมือนกันแต่จริงมาก ตอนนั้นคือน้องตัวเล็กเดียวอ่ะ ตัวนี้เดียว แต่อันนี้มันโตขึ้นแล้วก็ใส่ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหวี เป็นยาสีฟันที่ใส่นั่น ที่ใส่แปรงสีฟันและอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่เหลือน้อย อันนี้เป็นน้ำยาอะไรไม่รู้นะครับ นี่อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ใช่ปะที่เก็บคอนแทคเลนส์นี่ อันนี้คือแปรงสีฟันของสามท่านผู้ใหญ่ และมียาสีฟัน แก้วน้ำล้างจมูกของพี่ แก้วน้ำล้างจมูกของเนี่ย แล้วก็มีสบู่ชุบนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วสบู่ชุบสบู่ว้าวอุ้ยเฮ้ยเป็นเรื่องทุกคน กล้องโดนสบู่กล้องโดนสบู่โอเค อันนี้ก็จะเป็นกระจกบานบาล่มเทิมเลยนี่ก็จะเห็นหน้าพี่ด้วยนะเนี่ยทุกคนโอเคหยุดเล่นหยุดเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือและก็มีคอนแทคเลนส์อีกแล้วเฮ้ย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 มันก็จะเป็นที่อันนี้นะครับเป็นก๊อกน้ำอ่ะเรามาเปิดน้ำกันเลยถึงถ้วยนี่เป็นน้ำนะครับผมอ้าวโดนน้ำแล้วโดนน้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่นะครับเป็นทิชชู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นตะกร้าไว้ อันนี้เป็นตะกร้าอะไรเราต้องมาที่ไว้ตรงนี้ นี่คือเราเลี้ยงไว้นะครับ หนูกุ้ง หนูกุ้งอ่ะหนูกุ้งสวัสดีหน่อยค่ะ หนูกุ้งนี่หนูกุ้งนะมันเดิน และอันนี้ตะกร้าใส่ไว้เปียกน้ำและใส่ตัวน้องกุ้งในนี้ นี่เป็นอาหารน้องกุ้งอ่ะ วันหนึ่งกินทีละ2 เม็ดปีเป็นปีค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ยาน่ะน้ำเกลือที่หมดแล้ว อันนี้น้ำเกลือที่ยังไม่หมดและ หนักมาก อันนี้ก็จะเป็นที่ทำให้หอมกลิ่นหอม นี่ก็จะเป็นก๊อก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถส้วมโถส้วมเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นโถส้วม อันนี้ก็จะเป็นที่กดโถส้วมนะคะนี่ก็กดไปเลย นี่ก็จะเป็นวางที่วางที่ตู้อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างรับวิววิวไหนก็ไม่รู้ ข้างบนก็เป็นไฟไฟไฟ นี่ไฟเสีย จริงแต่มันแอบหล่นอยู่เด้อมันแอบหล่นอยู่เด้อ ใครเห็นอะไรข้างในบ้างเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเดินมานี่ระวังลื่นนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำที่เปิด แล้วก็จะมีของเล่นป๊อปทูนมากมาย และมีไดโนเสาร์แช่น้ำอีกตัว อุ้ยใหญ่มาก อุ้ยแค่ใหญ่เกิน มันก็จะเป็นก๊อกไว้แบบน้ำอุ่นน้ำเย็นผักบัวเรารีบเร็วๆแล้วเดี๋ยวเวลาจะหมด เต่าทองไว้ใส่แปรงสีฟัน อันนี้ก็ไว้ใส่สบู่สบู่ก๊อกกี้ไว้สระผม อันนี้ก็จะเป็นที่ราวแขวน ผ้าขนหนูนี่ ต่อไปเรามารีวิวห้องเก็บของข้างล่างกัน แล้วค่อยไปรีวิวห้องเก็บของข้างบนและก็ห้องครัว โอ้ย เยอะไม่ไหว ถึงห้องเก็บของชั้นล่างแล้วไปลุย เห็นนี่คือที่ปากแดงคือไม่ได้อะไรนะ คือฉันอะ ไปกินน้ำแดงมาเป็นแบบเนี้ย คือไม่ได้ทาลิป ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรทั้งสิ้น หรือปากแตกก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเอ้าลืมอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าเพราะอันนี้เป็นอะไรต่างๆรีวิวแบบ real time อันนี้ก็จะเป็นเลโก้ อันนี้ก็จะเป็น กล่องดินสอของผม ก็จะเป็นบล็อกไม้ที่ขาดแล้ว นี่ก็จะเป็น ที่เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะเป็นแบนแบนแบนไพ่ไพ่ไพ่ ที่ไทยสุขาวแล้วก็เลโก้ที่ร่วงลงมา และเกมอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถุง นาซานี่ก็จะเป็นไม้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยไฟอุ้ย โอ้ยทำไมในหน้าจอไฟมันเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเลโก้เป็นที่เก็บถุงทั้งหมดเลย นี่ก็จะเป็นกีตาร์กับขาตั้งไมค์ นี่ก็จะเป็นอูคูเลเล่อันนี้ก็จะเป็นงานที่หลากหลายของมีข้างในก็จะเป็นห้องเก็บของรกๆมีของเล่นมีของแต่มีแต่ของเล่นนะครับ มี DIY ด้วยใครอยากให้พี่รีวิวอันนี้แบบเต็มๆคอมเมนต์มา ก็ไปข้างบนเอ้ยเราไปรีวิวห้องครัวก่อนแล้วค่อยไปข้างบนไปกันเลย ปูมมาในครัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมขนมที่เยอะไม่หยุด เยอะมากนี่ก็จะเป็นขนมแล้วก็ไม้ตีแมงวันอะไรเนี่ยมาอยู่ในนี้จะมีขนม ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนถุง นี่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวอันนี้เป็นเตาแก๊สและอันนี้น้ำจิ้มแจ่วเตาแก๊ส อันนี้เป็นข้าวที่ทำอะไรไม่รู้ นี่เป็นน้ำจิ้มมีดอะไรเครื่องปรุงต่างๆที่ล้างจานที่จานยังอยู่เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นที่ตาก ข้างบนก็จะเป็นที่เก็บจานเก็บแก้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำน้ำพริกแจ่วของเราหรือวันนี้เราจะกินส้มตำนั่นเองเป็นที่ทำอันนี้ก็เป็นเจี๊ยบทำอยู่ นี่ เลยทุกคนโคกที่เราชนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บถุง นี่จะเป็นประตูหลังบ้านที่เรารีวิวไปแล้วนี่คือไฟ ตรงนี้เป็นที่กรอกน้ำ นี่ อันนี้เป็นที่แก้วน้ำเป็นไฟแช็กอันนี้เป็นปลากระป๋องเราซื้อมา กระเทียมที่มีหัวหอมที่เหม็นมีหัวหอมอะไรเนี่ย แล้วอันนี้ก็จะเป็นหนังยางนี่ก็จะเป็นแก้วสมุนไพร อันนี้ก็จะเป็น หม้ออบเตาไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็น กาน้ำร้อนโดยไปชงกาแฟอันนี้หม้อหุงข้าว ข้างบนเป็นแก้วและเป็นเนสเปโก้อะไรไม่รู้ข้างบนก็เป็นแก้วเหมือนกันไปห้องเก็บของชั้นบนอันสุดท้ายแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงไปก่อนไปก่อนไปก่อน อุ้ยทุกคน เวลาจะหมดแล้ว โอเคทุกคนคือเวลาจะหมดแล้วก็ต้องมี EP 5 แล้วไหม EP 5 ตอนที่ 2 มานะจ๊ะ EP 5 ตอนที่ 2 ต้องมีพรุ่งนี้เลย EP 5 เดี๋ยวพี่จัดให้พรุ่งนี้นะ ลงไว้เดี๋ยวลงไว้พรุ่งนี้ EP 5 ตอนที่ 2 และเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ EP 6 ให้มันจบๆไปเลยก็ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องพี่อย่าลืมกดใจและกดติดตามด้วยนะ พี่อยากเป็น TikToker หากท่านใดที่ยังไม่เคยดูคลิปเรา ฝากไปดูคลิปหรือถ้าอยากไม่อยากดูคลิปก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ทุกคนรับชมและสนุกสนานตามไปกันเองก็บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ